และยังสามารถนั่งกินข้าวในร้านอาหารได้อย่างมีศักดิ์ศรี แต่เพราะชินกับการกินเศษอาหาร พอเห็นอาหารสดใหม่ เขากลับไม่รู้จะกินอย่างไร เขาจึงต้องกลับไปที่ย่านคนไร้บ้านอีกครั้ง ตกกลางคืนพิงกี้ช่วยอ่านหน้าสุดท้ายของสมุดบันทึกให้ฟัง เด็กหญิงเขียนว่าชีวิตเธอแย่มาก ลุงที่รับเธอมาเลี้ยงเมาทุกวัน ไม่ก็ตีหรือด่าเธอ เธออยากไปอยู่บนสวรรค์กับแม่เหลือเกิน พออ่านถึงตรงนี้พิงกี้ถึงกับร้องไห้ เขาบอกว่าตัวเองไม่คู่ควรเป็นเพื่อนกับวิลลี่ เพราะเขาเคยฆ่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในสนามรบ ที่ถูกผู้ก่อการร้ายใช้เป็นโล่มนุษย์ นึกถึงใบหน้าที่หวาดกลัวของเด็กในตอนนั้น เขายังไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ วิลลี่ปลอบเขา
You had to do it
นายต้องทำแบบนั้น เพื่อที่จะมาอยู่
so you could be here.
ตรงนี้
You could be my friend.
มาเป็นเพื่อนฉัน วันรุ่งขึ้นเกิดเหตุไม่คาดฝัน ขณะที่วิลลี่กำลังชกมวย นักฆ่ากระทะเหล็กจู่โจมเจเจยังไม่ทันตั้งตัว วิลลี่จะยอมให้เพื่อนของเขาถูกทำร้ายได้อย่างไร เขาแย่งกระทะมา แล้วด้วยความโกรธจัดจึงพลั้งมือฆ่าอีกฝ่ายตาย มีคนตาย ทุกคนตกใจ แต่เจเจที่เขาคิดว่า